สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ตัดผม
น้องฟ้ามานี่เถิบมาบ่เห็น สวัสดีป้าลุงยัง
ป้าลุง
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ตัดผม
ตัดผม โอ้ย เห็นเขาตัดผม เขาสิไปตัดผมก็อยากไปตัดผมนะคะพี่น้องเอ้ย ว้าวบ่แล้วบ่เลิกอยู่นี่ ตัดผม ตัดผมอยู่ค่ะ จะได้ตัดให้นางอีกเลยค่ะ
มันยาว
อยากตัดผมบ่ จ้าและหัวน่ะ ฮะ โอ้ พูดพี่น้องเอ้ย จะมาใกล้ๆ เขาบ่เห็น พี่น้อง ป้าลุงบ่เห็น เขาสิไปโฮงเฮียนนางก็ไปหา เขาสิเปิดเรียนนางก็ไปหาปื้มหาหยังใส่ นางก็อยากไปโรงเรียน อ้ายว่าสิไปตัดผมค่ะ นางก็บ่ยอมค่ะ นางก็สิตัดผมคือกัน สิไปโรงเรียนว่าซั่น
บัว ลืม
ลืมหยัง ได้แล้วบ่ชุดนักเรียนน่ะ
ไปนี่
ฮะ ลืมชื่อ ไหนลืมชื่อได้สิได้อันเข้าโรงเรียนนำเขาซั่น
ไปซื้อก่อน ไปซื้อ
บ่ เอาแนวใดบัดนี้
คอบัว
ฮะ
คอบ่เข้า
อีหยัง
คอบ่เข้า
คอบ่เข้า อีหยังเดี๋ยวนี้นะ
คอใส่บ่ได้
สิไปไส อย่าฟ้าวไป หาหยัง หามิก
บ่เข้า
ซอบ่เข้า ซอมันอยู่ในไส เดี๋ยวจะเอาไหม โอ้ย หาเตรียมเครื่องเตรียมของนะพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่กระเป๋าสิไปโรงเรียนนะ
เออ
โอ้โห กระเป๋านางสิไปโรงเรียน
ตัดผมก่อน
ฮะ
โอ้ย
ใช่
มันชื่ออยู่ชื่อ
น้องบิ๊กน้องบอยสิไปไสนั่นนะ
ตัดผม
ตัดผม
จวด
เอาไปจวดคือกัน ไปไปไป พามันไป มันอันอะไร มันสวยเลยนะ
โยแมนโย เอาเลยบัว
เอาได้บัว เอาได้บัวอยู่พี่น้องเอ้ย จะข่าวนำข่าวบ่เดี๋ยวนี้นะ โอ้ย กล้องยังให้เป็นนะ ไปกับพ่อใหญ่สองคน สามคน สามละหลาน ป๊าด พ่อใหญ่ใส่หอกกันนอกนะคะ
พ่อใหญ่ค่ะ ใส่จักทาง
เออ บ่ฮู้จักทาง ให้กันนอกไปก่อนนะจ๊ะ กำลังสิไปแล้วค่ะ
ใช่รับปากมันแดด
เด้ เราไปเลยเด้ ไอ้บอยไปเลยเด้ ป้าก็ตัดอยู่เฮือนนี่แหละ เดี๋ยวป้าจะตัดให้
ได้ค่ะ
ตัดนี่
เออ ตัดนี่แหละ
อยู่
เถิบมา เออ ว่าแต่ว่าสิไปโรงเรียนน่ะได้แล้วบ่ ชุดนักเรียนนะ
แล้วป้าบัวซื้อให้
ซื้อให้
เช็ดดีๆ ตานะ เช็ดดีๆ
เขาน่าจะเอาให้เรา เขาน่าจะ
แต่ว่าสิซื้อให้ บ่ซื้อให้เฮ็ดแล้วฮะ
ป้าสิซื้อให้นาง บ่ซื้อให้นาง นางก็สิลำไรอีกนะคะ
เดี๋ยวเอาพระราชทานของไอ้บิ๊ก
เอาละ เอาพระราชทานของไอ้บิ๊กสิได้บ่ได้แกนหนึ่ง
ชื่อหยัง นักเรียนว่าเป็นจะชื่อยังไง นักเรียนแล้ว
ส่ง
ส่งนักเรียนบ่ จะเอาส่งหรือจะเอาสิน
ที่โรงเรียน
สินโรงเรียน
เออ
โอ้
มึงสิเข้าโรงเรียนแต่บ้านนาคำหรือบ้านใหม่
เอาสิเข้าไสเขาถามนะ
เข้าบ้านใหม่
อิหยังนี่นะ คือบ่เว้า
ฮะ
เข้าไส ลุงพรถาม
ห้อง
ห้องหยัง
ไปมื้อใด มื้อนี้บ่ ลุงพรจะไปส่งวันใหม่ได
โน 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 โน
อ่านได้บ่ เข้าเรียนน่ะ อ่านดูกอไก่ เข้าเรียน ฮะ ยังบ่ได้ โอ้ย บ่ได้เขาก็บ่ให้ไปแล้ว คันแนวนั้นน่ะ
ดอกมันไปเฮียนนำกูมึงก็แล้ว กูหยังก็
เตย
คือเตยยังก็ลงอยู่เตย
กูเตย กูนางเคยไปเฮียนอยู่อันกรุงเทพฯกับแม่นางพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนางไปอยู่กรุงเทพฯแล้วแม่ก็เอานาง อันแม่เอานางไปอยู่กรุงเทพฯนำ บ่มีผู้ใดอันเบิ่งลูกให้ แล้วก็เอาไปฝากไว้โรงเรียนเขาเจ้า นางก็ยังจำได้อยู่เท่าคู่มื้อนี้นะคะ วัน ทู ทรี เอาจำได้อยู่
วัน
ทู
เนี่ย
เอา โอเค เอา
One, two, three, four, five, six, eight.
แน่ ลืมแล้ว
ลืมแล้วก็
โอ้ย ลืมแล้ว โอ้ย เขาจะให้ข่าวบ่แน่นี่นะ พูดนะ กระเป๋าในใจเบิ่งหนังสือน่ะ มีหนังสืออีหยังแน่ ไปพูดนะ ให้ป้าลุงเบิ่งดู ป้าเธอเตรียมหนังสือเขียนคักแน่นะคะ ของไผนี่นะ ไปเอาของไผมานี่ บ่แม่นของเอื้อยปุ้ยหรือของเอื้อยด้าบ่นี่นะ ฮะ
เสื้อเนาะ
ของเอื้อยด้าหรือของไผนี่นะ
ด้า
ว้าย ของเอื้อยด้า ไปเอาของเขามา เขาสิบ่ให้ใช่บ่
ฮะ
แล้วก็ฉีกของเขาเลย
บ่ให้หรอ
บ่ให้ดอก
ใส่ถุงไว้
หนังสือเก่าเขาพี่น้องเขาเรียนแล้วจะได้ปีกายนี่ <laughs> นางก็ไปเอาของเขามาค่ะ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมแล้วบ่
เออ
แม่นบ่ เอา ครูว่าให้ยืนตรงได้ เช่นอะไร ยืนอะไรสั่น เอา ยืนตรง ยืนตรง ยืน โอ้ย ยืนตรงบ่ได้นี่ บ่ได้เข้าโรงเรียนแล้วค่ะ นี่ยืนตรง บึบ ยืนตรง
เอาอยู่แม่
ฮะ ยืนดูอ่ะ
เฮ็ดบ่เป็น
ว้าย เฮ็ดบ่เป็นกับพี่น้องว่าซั่น เฮ็ดบ่เป็นได้สิได้เข้าโรงเรียนบัดนี้
จับพวกเจ้าน่ะ
แม่ใหญ่บอกให้จับเจ้าลูก
โน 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 โน
เอา แล้วบัดนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนแล้วบัดนี้ บ่เมือก็อย่าเด้อ เด้อ ไปทางไหน สิเมือหรือบ่เมือ
เมือ
เมือก็ยืนตรงก่อนติล่ะ โอ้ย สิเอาให้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย จากเมือโรงเรียนแน่ เอา ยืนตรง เอา เอา ยืนตรง
เฮ็ดบ่เป็น
เด้ เป็นแล้ว เป็นแล้ว
เอา เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้แล้ว บ่ได้เข้าโรงเรียนแล้วบัดนี้ แน่ แล้วบัดนี้ เออ ตีมันเลย ตีมัน มันยืนบ่ได้บ่
เออ
เอาตีมันดู เอา เป็นอะไรมันคือ เออ ยากจ้าแต่ เออ แล้วบัดนี้ บ่ได้เข้าโรงเรียน
ลุกอีก ข้างลุกอีก
เอา จะเข้าโรงเรียนก็ยืนตรง เอา ลุก เอา ยืนตรง
ข้างลุกอีก ข้างลุกอีก รถถีบ
บ่ได้ รถถีบเขาบ่ให้อันนั่งเลย
รถตัก
โอ้ย รถจักรก็ให้ก็แล้วเลย
รถใหญ่บ่
รถใหญ่ก็บ่ได้ มีแต่ยืนตรงอย่างเดียวค่ะ ไปเคารพธงชาติ เขาสิได้สั่น เขาจะให้เธออันนั่งรถบ่ เขาก็ให้ยืนตรงนักเรียน เอา ยืนตรง เอา บ่ได้เมือแล้วบัด บ่ให้อ่าน คันบ่ได้ยืนตรงบ่ได้ก็เบิ่งแล้ว อย่าฟ้าว สรุปแล้วยืนตรงบ่ได้ บ่ได้เมือโรงเรียนนะคะ เอา บาดนี้เฮ็ดอะไรเดียวเบิ่งแม่ใหญ่บาดนี้ เอา
เบิ่งไอ้บอย
เออ เบิ่งไอ้บอยหยัง แม่ใหญ่ แม่ใหญ่แล้วก็บ่ฮู้นำแล้ว
ไอ้บอยตัดผม
ค่ะเด้อพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะพามาเบิ่งสูตรก๋วยเตี๋ยวอันแม่น้องบอยนะคะ มื้อนี้มีหลายคู่หลายคนบอกว่า ให้อันรีวิวอันหม้อเฟออันแม่น้องบอยให้เบิ่งแน่ว่าซั่น นางปรุงแนวใด นางกำลังเตรียมโตค่ะ
ของคนไปใช้เนาะ
นี่
ปรุง สบายดีพี่น้อง อยากเบิ่งสูตรเฟอแม่น้องบอยบ่
จ้า
เบิ่งกับแบบสูตรแบบบ้านนอกบ้านนอกนั่นแหละค่ะ
บ่ จะไปได้สูตรนี่มาจากไสนาง
จากหม่องทำงาน
อ๋อ พี่น้อง เมื่อก่อนน่ะนางอันไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ เรื่องของเรื่องคือนางไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ แล้วนางก็ไปเป็นลูกจ้างเขาเจ้าแต่ก่อนแม่นบ่
แม่น
เป็นลูกจ้างเขาเจ้าขายอันก๋วยเตี๋ยวขายอันเฟอนี่ล่ะค่ะ นางก็เลยจำสูตร นางก็เลย
จำสูตร แล้วก็มาเฮ็ด
ไปเป็นอันเด็กเสิร์ฟแหละค่ะ แต่ก่อนก็ได้
มาอยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้สูตรมาแล้วก็ลองเฮ็ดขายเบิ่ง
นางก็อยู่จนว่าเจ้าของร้านให้ปรุงหม้อเฟอนะคะ นางอยู่กรุงเทพฯค่ะ นางก็เลยได้สูตรมาค่ะ มีอะไรมั่งคะ สูตรของนางมาดูกันค่ะพี่น้อง มีหยังแน่ เอ้า เครื่องปรุง
มีหยังมากมาย เครื่องปรุง ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว แล้วก็
ซอสหอย
น้ำมันหอยจ้ะ
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำ แล้วหม้อซุปใส่หยังแน่คะ
ใส่กระดูกค่ะ
ใส่กระดูกหมู
กระดูกวัว
กระดูกงัวพี่น้อง
เพราะว่ามันสิเป็นเฟอก๋วยเตี๋ยวน้ำตกพี่น้อง
เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ
เราต้องใส่
กระดูก
กระดูกงัวแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆนี่แล้วมันจังรสชาติเข้มข้น
บ่ได้ทุบบ่จ๊ะ
บ่
บ่ ต้มเคี่ยวให้มันอันน้ำมันมันออกเนาะ มันโค่ยมันเลย
เคี่ยวเอาน้ำมันโค่ยไม่ได้
แล้วก็มี
เกลือค่ะ
เกลือ นะ กำลังปรุงครับพี่น้อง เกลือแล้วก็น้ำตาล เอาใส่ลงไป
ปกติสูตรจริงๆแล้วสิใส่น้ำตาลขวดเนาะพี่น้อง อยู่ฝั่งลาวมันค่อยหาซื้อยาก
อ๋อ มันก็มีน้ำตาลขวด น้ำตาลเป็นก้อนๆน่ะนะ
แม่น ก็เลย
มาใส่น้ำตาลทรายแทน
ตัวใดมันทดแทนกันได้ก็ทดแทนกันไปเนาะพี่น้อง เอาวัตถุดิบตามที่เฮาหาได้นั่นแหละเนาะ เป๊ะๆก็บ่แม่นแหละ
แต่ก็แซ่บนะคะ น้ำซุปของนาง
แต่ก็พอเฮ็ดขึ้นมาก็พอขายได้พี่น้อง แบบบ่มีกาบ่มีตวงเลยเด้อพี่น้อง ปกติ เฮ็ดเอาเอง กาเอาเองเลยค่ะ
ปกตินางจะเฮ็ดเฟอน้ำตกค่ะพี่น้อง แต่ช่วงไอ้งัวอันเป็นตุ่มเป็นโรคนางก็เลยบ่เอาเลือดมาใส่ค่ะ นางก็เลยพักโจ๊ะก่อน
คนอร์
คนอร์เป็นก้อนก้อน เอาใส่สังกัน <coughs> ทั้งก้อนทั้งผงบ่
เพื่อความเข้มข้น
เข้มข้นหลายอีหลีค่ะ
เพื่อความเข้มข้น หนึ่งก้อนไม่ต้องเยอะ เพราะว่าหม้อบ่ใหญ่ ใช้ขายวันต่อวันค่ะพี่น้อง ตามด้วยซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวจ้า
กระตวงตวงเอาตามใจแม่ค้านี่แหละค่ะ
บางมื้อก็เค็มบ่คะ
บางมื้อ
บางมื้อก็เค็มนะคะ แม่ค้ากัน
แต่วันใดลูกค้าบอกว่าลดนักไป อันเติมน้ำตาลเอาเด้อ เพิ่นว่าอีก
แต่เฟอของนางมันบ่ต้องปรุงนะคะพี่น้องเอ้ย นางเฮ็ดก็พอดีเป๊ะนะคะ
ตามด้วย
ผู้ใดแบบ
ซอส
ผู้ใดแบบ หอย อันมักปรุงหลายๆก็เค็มนะคะ ใส่น้ำมันหอยนำ
แล้วก็สิเคี่ยวไว้พุ้นละ ประมาณเที่ยงๆ พี่น้อง ถึงขายได้
นางจะบ่ใส่อันกระเทียมบ่
ใส่
นางจะทุบกระเทียมใส่บ่
ทุบกระเทียมใส่เลย นี่ซีอิ๊วดำนิดนึง เพิ่มสีสัน
สียังบ่เข้มพอบ่คะ
พอ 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 พอค่ะ พอ นี่
สีเข้มนี่จ้ะพี่น้อง
นี่ เอาสีประมาณนี้ ตามลาย
ซีอิ๊วดำนี่คือเอาเฮ็ดสีนะคะพี่น้องนะว่า ผู้ใดบ่เคยเห็นเบิ่งอันสูตรนางแม่น้องบอยค่ะ
แม่น้อง
ตลาดมาแล้วค่ะ
จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยว
เสร็จหรือยัง ยังไม่จบ ยังไม่จบค่ะ
เอามาส่งให้นะ
อันนี้คืออะไรคะ
ตามด้วยเครื่องเทศ
อ๋อ อันนี้เครื่องเทศ
ทำให้หอม
เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละเนาะพี่น้อง
กลบกลิ่นเนื้อวัวนะพี่น้อง
นั่นคืออบเชย
ใส่นิดนึง
คืออบเชย
ใส่หลายก็บ่ได้นะคะ บางคนเพิ่นก็ขิว
อ๋อ
ใส่นิดนึง
แค่นั้นน่ะ
จ้า
ว่าอันอบเชยอันนั้นนะใส่แค่นั้นนะปะ แล้วก็
เออ มีอะไรมั่งเอ่ย
พ่อค้าอันน้อยนี่ก็ฟ้าวแท้ เออ
มันฮ้อนแดดเลย
บ่อยากขายก็ไปก่อนนะคะ
ขาย
ปกติก็สิตำตำรวมใช่แล้วพี่น้อง แต่ก็มันยากมาห่อมาหยังอีก
ก็เลยโรยเลยบ่
ก็เลยโรยเลยเด้อค่ะ นี่
เอา 9 โมง
ปกติก็สิตำใส่กับพวกรากผักชีบ่
แม่น
อ๋อ
ยังเลยนะ
เออ
ยังเลยนะ
มะขอ
เอาพอเราได้มาแต่ไส
<laughs> ร้านออกมา
เออ
แล้วก็ผักเทียม กระเทียม
แล้วก็กระเทียมจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะคะพี่น้อง
แล้วก็สิให้เจ๊เจี๊ยบเป็นคนซีมให้เด้อพี่น้อง
เออ เออ นี่อ่ะ ลองเฮ็ดมื้อนี้เนาะ
แม่น้องบอยกับอำมาลาเนี่ยอยู่นำกันได้ค่ะ
เป็นอะไร
3 มื้อบ่เน่านะคะ ตายนะ เพราะว่ากินเค็มค่ะ
<laughs>
จะท่าอีท่าให้เรา
เฮาเฮ็ดค้าเฮ็ดขาย เฮาก็ต้องเฮ็ดรสสีหนักๆ จัดๆ ไว้
จัดนะคะ ไม่ใช่เค็ม
จัดๆ ไว้ หนักๆ ไว้พี่น้อง อย่าประหยัด มี
นางบ่เคยประหยัดเครื่องปรุงนางว่า
มีหยัง
ใส่ไปเลย
ใส่ลงไปให้เบิด แล้วมันสิแซ่บเองพี่น้อง
นั่นก็ขายได้เบิดมื้อละหม้อของนางอยู่นะคะ
นี่คือวันต่อวัน
วันหนึ่งของนาง บางเทื่อก็เบิดตั้งแต่บ่าย 2 ค่ะ นางเฮ็ด
หมดแล้วเราไม่ต้มต่อนะคะ
ไม่ต้ม ไม่ต้ม
ไม่ต้มต่อนะคะ วันต่อวัน นางปรุงวันต่อวัน นางบ่เอาอันของอันเหลือมาขายต่อนะคะ
เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันเดือดเดือดสักพักแล้ว
อันนี้ก็เคี่ยวไว้
ค่อยให้เจี๊ยบมาซิม
จ้า
จ้า จ้า จ้า ปิดไว้
เคี่ยวไว้ก่อนจ้า แล้วก็ไปดู
ปกติ พี่น้องอาจจะสงสัย หม้อก๋วยเตี๋ยวคือเป็นจังซี่
อ๋อ
มี
นางใส่หม้ออันนี้นะเพราะว่าอัน
แต่ว่า มันยุ่งยากในการเฮ็ดเวลา เพราะว่าเฮาใส่ถ่านเนาะ มันบ่แม่นแก๊ส คันสิใส่หม้อย่องมันบ่ได้ใจ ต้องเวลาลูกค้าสั่งต้องใส่หม้อนี่ต้ม
อันนี้หม้อ นางจะตักใส่หม้อนี่อีกต่างหากที่หนึ่ง แล้วนางก็จะมาค้างไฟค่ะ
ค่ะ
เพราะว่านางลวกไม่ได้ค่ะ
มันบ่ทันใจค่ะพี่น้อง
มันใส่เตาถ่านมันสิมาอันใส่อันนั้นเลยๆ มันก็เปลืองถ่านมันก็บ่ได้ค่ะ แต่ละกะคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี่เลยเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าหน่อยเด้อจ้า
จ้า เบิ่งตลาดน้อยก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
คุณนะพ่อน้องบอยก็กำลังเตรียม
เตรียมน้ำแข็งไว้ค่ะ
น้ำแข็งไว้ขายค่ะ มื้อเช้านี้น้ำแข็งมาส่งค่ะ น้ำแข็ง